ทุกคน วันนี้มาคุยกันเรื่องนิ้วโป้ง นิ้วโป้งบอกอะไรกับเราบ้าง มาครับมาคุยกัน นิ้วโป้งนะฮะจะพูดถึงความคิดของตัวเรานะครับผมมาดูกัน วิธีการดูนิ้วโป้งนะนิ้วโป้งจะมีอยู่2ประเภท ประเภทที่1คือนิ้วโป้งสั้น ประเภทที่2คือนิ้วโป้งยาวนะครับผมดูยังไง วันนี้ผมใช้ความรู้นี้ไป อันนี้ตรงข้อที่3ของนิ้วชี้เราเห็นไหมข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3นะฮะ มาตรฐานของนิ้วโป้งจริงๆเนี่ย จะต้องเกินกึ่งหนึ่งของนิ้วชี้ข้อที่3เนี่ย นะครับหนีบเข้าไปนะอย่างอมือนะฮะเอามือข้างที่ถนัดมือข้างที่เขียนหนังสือหนีบเข้าไปดูนะฮะหนีบแบบเป็นธรรมนะแบบให้มันตรงเงี้ยอย่าแบบงอมือเดี๋ยวมันจะได้นิ้วโป้งยาวไม่เอานะแบบนั้นไม่เอาผิดกติกาต้องตรงนะครับต้องตรงนะฮะ ดูนะใครเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นคนนิ้วโป้งยาว ใครต่ำลงมากว่าเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นคนนิ้วโป้งสั้นคนนิ้วโป้งสั้นเป็นยังไงคนนิ้วโป้งสั้น คุณเป็นคนละเอียด เห็นในรายละเอียดที่คนอื่นมักจะไม่ค่อยเห็นนะครับ จะเห็นสังเกตรายละเอียดทำงานรายละเอียดละเอียดได้ดีมากนะครับผม แต่จะมีสิ่งแถมมาก็คือจะมีความขี้งอนขี้น้อยใจเติมมานิดนึงฉะนั้นกลับไปดูนะครับแฟนเราถ้าเขานิ้วโป้งสั้นนะแอบดูแอบดูนะ ก็จะขี้งอนขี้งอนหน่อยนะครับลองไปดูนะส่วนถ้าใครนิ้วโป้งยาวล่ะ กลุ่มคนพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นนิ้วโป้งของผู้นำครับ พวกนิ้วโป้งยาวๆเนี่ยเขาจะนิ้วโป้งเขาจะมีความเป็นผู้นำสูงใครยาวมากๆยาวจนถึงขอบข้างบนเนี่ยมีไหมมีนะฮะกลุ่มนั้นจะออกแนว เผด็จการ <laughs> นะครับแต่ ทำไมผมนิ้วโป้งยาวผมไม่ได้เป็นผู้นำในบ้านเลยครับอาจารย์ เหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับ Happy Wife Happy Life นะครับ อย่ารบใน สงครามที่เราไม่มีวันชนะนะครับนั่นแหละคือผู้นำที่แท้จริงนะครับฝากไว้นะครับใครที่เห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์นะ แล้วก็ฝากแชร์ฝากกด save เอาไว้แล้วก็ตอบมาหน่อยฮะเดี๋ยวอยากจะรู้หน่อยว่าคนนิ้วโป้งสั้นหรือคนนิ้วโป้งยาวมีมากกว่ากันนะครับยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์คลิปนี้เอาไว้แล้วก็ติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวจะมีเทคนิคเดี๋ยวจะมีความรู้ดีๆมาสอนเรื่องทางการดูมือดูนิ้วมือเพื่อเป็นการประกอบในการใช้ชีวิตนะครับเผื่อว่าจะเป็น ประโยชน์ให้กับทุกๆท่าน ขอบคุณครับ